บทที่ 14 เวลา 3 ทุ่มตรง รถไฟขบวนที่คณะผู้แสวงบุญจะโดยสารไปลงสถานีคยา ก็ยังไม่เข้าเทียบชานชาลา ทั้งที่ในตั๋วระบุว่า รถไฟออกจากสถานีเวลา 21 นาฬิกา โยมผู้หญิงบางคนบ่นกระปอดกระแปด เพราะยืนจนเมื่อยขา ด้วยว่าหาที่นั่งไม่ได้ ม้ายาวที่มีไว้ให้ผู้โดยสารนั่ง ก็ดูครอบครองโดยเจ้าของประเทศ ชาวไทยที่กลายเป็นชาวต่างประเทศจึงต้องยืนกันจนขาแข็งทั้งพระทั้งโยม คนที่ติดสุขชอบสนุกสบาย เลยชักจะคิดถึงบ้านขึ้นมาตะหงิดตะหงิด นึกสงสารตัวเองที่ต้องมาตกกระกำลำบากอย่างนี้ พระอาจารย์คะ ทำไมคนถึงมากมายมหาศาลอย่างนี้ มีเทศกาลอะไรหรือคะ สตรีอายุน้อยที่สุดในคณะถามพระเจริญ ไม่มีเทศกาลอะไรหรอกโยม ที่นี่เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของพวกเขา คือคนเมืองนี้ เขาจะมาทำงาน โดยรถไฟ พองานเลิกก็จะขึ้นรถไฟกลับบ้าน ถ้ายังขึ้นไม่ได้ก็จะรอขบวนต่อไป บางทีกว่าจะขึ้นได้ก็ตั้งครึ่งค่อนคืน ถึงบ้านนอนได้ไม่เท่าไร ก็ต้องตื่นขึ้นมาแต่งตัวออกไปรอรถไฟอีก พวกแขกทรหดอดทนกว่าคนไทยหลายเท่า วันหนึ่งวันหนึ่ง เขาเดินกันเป็น10 กิโล เพราะบางคนทำงานไกลจากสถานีรถไฟมาก ถ้าเป็นบ้านเรา เขาก็จะขึ้นรถเมล์มา แต่แขกเขาจะประหยัด จะเดินมาจากที่ทำงานซึ่งบางทีก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะถึง แล้วก็มายืนรอรถไฟ พอรถมาก็แย่งกันขึ้นเสียงโหวกเวกโวยวาย อย่างที่โยมเห็นอยู่นี่แหละ หนุ่มแขกเขาเคี้ยวหมากด้วยเหรอคะ เห็นเดินบ้วนน้ำหมากกันเลอะเทอะไปหมด หล่อนถามอีก ถูกแล้วโยม เมืองเราคนกินหมากมักจะเป็นผู้หญิงสูงอายุ แต่เมืองแขกกลับเป็นพวกหนุ่มๆ ส่วนพวกผู้หญิงกลับไม่กินหมาก รู้สึกว่าเมืองแขกมีอะไรแปลกๆกว่าเมืองเรานะคะ ถ้าแขกไปประเทศเรา เขาก็คงจะพูดอย่างนี้เหมือนกัน เมืองไทยกับเมืองแขกมีความแตกต่างกันหลายอย่าง ดูอย่างเรื่องเวลาก็ได้ เมืองแขก 3 ทุ่ม ถ้าเป็นบ้านเราก็ 4 ทุ่มครึ่ง เพราะเวลาเมืองแขกจะช้ากว่าเมืองไทย ชั่วโมงครึ่ง ถึงว่าสิ โยมรู้สึกง่วงตั้งแต่ มาในรถแล้ว ปกติโยมจะนอนประมาณ3 ทุ่ม แสดงว่าเลยเวลานอนมาชั่วโมงครึ่งแล้ว โยมผ่องใสพูดบ้าง แล้วเรื่องปกติอีกอย่างหนึ่งของประเทศนี้ก็คือ การไม่ตรงต่อเวลา ดูอย่างรถไฟที่เราโดยสารไปลงสถานีขยา ตามกำหนดจะออกจากสถานีเวลา3 ทุ่ม ป่านนี้ก็ยังไม่เข้าเทียบชานชาลา เลยไม่รู้ว่า4 ทุ่มจะได้ขึ้นรถกันหรือยัง นี่เป็นเรื่องปกติของประเทศนี้ อาตมาเคยรออยู่จนตี 3กำหนดเวลารถออกจากสถานี3 ทุ่ม อาตมารอตั้งแต่2 ทุ่ม ปรากฏว่าได้เลิกออกรถตอนตี 3พระเจริญเล่า ประสบการณ์ของท่าน โอ้ย ถ้าตี 3ฉันคงเป็นลมตายแน่ ไม่น่ามาลำบากเลย เพื่อนของโยมผ่องใสบ่น ท่านพระครูฟังอยู่นานจึงแนะนำว่า ถ้าไม่อยากรอนานก็ช่วยกันสวดพุทธคุณ ธรรมคุณแล้วก็สังฆคุณ ต่อด้วยบทพาหุงมหากา รับรอง พอสวดจบ รถไฟเข้าเทียบชานชาลาทันที โยมสวดกันได้ไหมล่ะ ท่านถามญาติโยม ปรากฏว่าคนสวดได้ และไม่ได้มีจำนวนเท่ากัน ท่านพระครูจึงบอกว่า ไม่เป็นไร โยมที่สวดไม่ได้ ก็ให้ฟังอย่างมีสติ เดี๋ยวพระคุณเจ้านิมนต์สวดด้วยนะครับ สวดเบาๆพอให้ได้ยิน ขืนสวดเสียงดังประเดี๋ยวแขกจะแตกตื่น เอาละ เริ่มสวดได้ จากนั้นผู้ที่เริ่มสวดได้ก็สวดเบาๆ ตามท่านพระครูแนะนำ เป็นกุศโลบายของเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ที่ต้องการฝึกฝนคนไทย พุทธให้อัญเชิญคุณพระรัตนตรัย เข้ามาไว้ในใจอย่างที่ท่านสอนญาติโยมเสมอว่า ให้เอาพระเข้ามาไว้ในใจ และพระที่จะนำเข้ามาไว้ในใจนั้น จะต้องให้ครบทั้งสามพระ ได้แก่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ท่านเริ่มต้นสวดพุทธคุณพร้อมๆกับเพื่อนภิกษุ และก็ญาติโยมที่สวดได้ แล้วก็จริงดังที่ท่านพูด เพราะเมื่อสวดจบลงตรง สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสตถีภวันตุเต รถไฟที่ท่านและคณะจะโดยสารก็แล่นเข้ามาเทียบชานชาลาอย่างน่าอัศจรรย์ โอ้โห หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงๆ พูดคำไหนเป็นคำนั้นเลย พระเจริญกล่าวชมพระครูเจริญ ผมไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าท่านจะคิดว่าเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ผมก็คิดว่า จิตของพวกเราที่เข้าถึงพระรัตนตรัยนั่นแหละศักดิ์สิทธิ์ ท่านพระครูอธิบาย เอาละถ้าเช่นนั้นเราขึ้นรถกันได้ นิมนต์หลวงพ่อครับ ประเดี๋ยวแม่ครัว กับผู้นำทัวร์จะดูแลเรื่องสัมภาระ ส่วนผมจะขึ้นไปจัดที่นั่ง เพราะตั๋วอยู่ที่ผม โชคดีที่เรามารอตรงที่คันที่จะขึ้นพอดี จึงไม่ต้องเดินไกลเพราะรถไฟเมืองนี้ขบวนยาวมาก ถ้ารอไม่ตรงกับคันที่จะขึ้นก็ต้องเดินกันเหนื่อยเชียวละ ที่ร้ายไปกว่านั้น ก็คือถ้าขึ้นผิดคันก็จะเดินทะลุกันไม่ได้ ต้องรอให้จอดที่สถานี ค่อยลงมาขึ้นคันที่ตรงกับระบุไว้ในตั๋ว พระเจริญอธิบายความแตกต่างระหว่างรถไฟแขกกับรถไฟไทย ตอนขึ้นรถเป็นช่วงเวลาชุลมุนที่สุด เพราะแม้จะจองตั๋วล่วงหน้าไว้ก่อนเป็นเดือน ก็ได้เพียงรถนอนชั้นสอง ด้วยว่าชั้นหนึ่งนั้นมีน้อย ไม่พอกับจำนวนที่มาในคณะ ส่วนชั้นสามจะมีผู้โดยสารมากที่สุด เพราะรัฐบาลต้องการสงเคราะห์คนยากจน ซึ่งเป็นพลเมืองส่วนใหญ่ของประเทศ อัตราค่าโดยสารชั้นสามราคาต่ำสุด ค่าโดยสารชั้นสองสูงเป็น10 เท่าของชั้นสาม ขณะที่ค่าโดยสารชั้นหนึ่งสูง20 เท่า เช่นถ้าชั้นสามราคา10 รูปี ชั้นที่สองชั้นที่หนึ่งจะเป็น100 รูปี และ200 รูปีตามลำดับ ชาวต่างประเทศโดยเฉพาะที่เป็นพระภิกษุไม่สามารถโดยสารรถไฟชั้นสามได้ เพราะแย่งแขกไม่ทัน ครั้งหนึ่งพระนักศึกษาจากประเทศไทยมีปัจจัยไม่พอที่จะซื้อตั๋วชั้นสอง ท่านจึงซื้อตั๋วชั้นสาม พอขบวนรถเข้าเทียบชานชาลา ท่านก็จะขึ้นปรากฏว่าถูกสาวแขกกระชากจีวรท่านหน้าหงาย แล้วเธอก็แซงขึ้นไปก่อน ส่วนท่านต้องตะเกียกตะกายอยู่นานกว่าจะขึ้นได้ เมื่อขึ้นไปแล้ว ก็ไม่มีที่นั่งด้วยว่าไม่มีใครลุกให้นั่ง ต้องยืนเบียดเสียดกับผู้โดยสารคนอื่นๆไปจนถึงสถานีขยา เกือบจะเป็นลมหลายครั้งหลายคราเพราะต้องหายใจสูดกลิ่นแขกเข้าไปในปอด ไหนจะกังวลเรื่องที่จะถูกแขกมาถูกเนื้อต้องตัว ว่าจะเข้าข่ายอาบัติสังฆาทิเศษข้อ2หรือไม่ อาบัติสังฆาทิเศษข้อที่2มีว่า ห้ามจับต้องกายหญิง แต่ท่านไม่ได้จับต้อง หญิงมาจับต้องกายต่างหาก แล้วเธอก็ไม่ได้จับด้วยมีจิตพิศวาสแต่อย่างใด เธอเพียงแต่จะแซงท่านขึ้นรถไฟเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงไม่เข้าข่ายสังฆาทิเศษ พระมัคคุเทศก์พาพระภิกษุ5รูปกับญาติโยม26คน ขึ้นไปบนรถไฟอย่างทุลักทุเล กุลีพากันหาที่วางสัมภาระ ญาติโยมก็วุ่นวายอยู่กับการหาสัมภาระของตน ผู้นำทัวร์และแม่ครัว ต่างตรวจดูว่า กระเป๋าครบ 44 ใบหรือไม่ เพราะถ้าหายไปสักใบหนึ่ง และเป็นใบที่บรรจุเสบียง ก็จะเดือดร้อนไปทั้งคณะ พนักงานตรวจตั๋วมาจัด ที่ให้ตามบัญชีรายชื่อ แล้วก็เกิดโอลเวงกันขึ้น เพราะเลขที่ซ้ำกัน ที่ซ้ำกันเพราะมีการแอบขายตั๋วปลอม ซึ่งรู้กันในหมู่พนักงานรถไฟ พวกเขาจึงช่วยกันแก้ปัญหาด้วยการหาที่นั่งใหม่ให้คนที่ถือตั๋วปลอม ซึ่งเป็นคนอินเดียเท่านั้น เพราะตั๋วปลอมจะไม่ถูกขายให้กับชาวต่างประเทศ จะไม่ถูกขายให้กับชาวต่างประเทศ ตู้รถนอนมีเตียงนอนถึง3ชั้น ผู้นำทัวร์จึงต้องมาจัดใหม่ให้ถูกต้องตามพระวินัยบัญญัติ คือแยกระหว่างพระภิกษุกับคฤหัสถ์ ซึ่งในบัญชีรายชื่อจัดที่นั่งเรียงตามลำดับ โดยไม่ได้แยก กว่าจะลงตัวก็เล่นเอาเหนื่อยไปตามๆกัน ทั้งผู้จัดและผู้ถูกจัด เมื่อจัดที่นั่งลงตัวแล้ว การสนทนาก็เริ่มขึ้น โยมบางคนบอกว่าสนุกดี เพราะไปมาหลายประเทศ ไม่มีที่ไหนวุ่นวายเหมือนประเทศนี้ แต่โยมที่รักความสบายก็บ่นว่า จะขอมาเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิต ท่านพระครูเป็นอย่างไรบ้าง สนุกไหม หลวงพ่อวัดดอนเมืองถามเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ผมมีความรู้สึกว่าได้กลับมาเยือนบ้านเกิด ในอดีตชาติ ผมคงเคยเป็นคนอินเดียนะครับหลวงพ่อ ท่านพูดว่าคงเคยเป็น เพราะไม่ต้องการอวดอุตริมนุสธรรม ช่วงที่ยืนรอรถ ท่านทำกรรมฐานยืนหนอ จนจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ และระลึกชาติได้ นอกเหนือจาก7ชาติ ว่าครั้งหนึ่งท่านเคยเกิดเป็นคนอินเดีย บิดานับถือศาสนาพราหมณ์ มาในชาตินี้ บิดาเกิดเป็นคนอินเดียอีก แต่นับถือศาสนาซิก และได้อพยพมาตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทย ที่อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ท่านจะมีโอกาสได้พบกับเขาในอีก10 ปีข้างหน้า ก็เป็นไปได้นะคะ ตราบใดที่เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิด เราก็ต้องเกิด และไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดในประเทศเดียวไปทุกชาติ อาจจะเกิดประเทศโน้นบ้างประเทศนี้บ้าง เรียกว่าท่องเที่ยวไป ในวัฏสงสารจนกว่าจะตัดความหลงได้ ถ้ายังตัดไม่ได้ ก็ต้องเวียนว่ายกันต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ทุกอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่ เท่ากับทุกในวัฏสงสารนะครับ หลวงพ่อ เพราะความหลงในสงสาร ทำให้ชีวิตต้องเวียนว่าย แม้พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารนานกว่า20อสงไขย จึงได้ข้ามพ้น นั่นสิ พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาถึง20อสงไขย กว่าจะได้บรรลุพระโพธิญาณ คนที่ไม่เข้าใจก็คิดว่าท่านบำเพ็ญบารมีแค่4อสงไขยกำไรแสนกัป ความจริงแล้ว20อสงไขยกับแสนกัป แค่กัปเดียวก็ยาวนานจนแทบจะจินตนาการไปไม่ถึงแล้ว นี่ตั้งแสนกัป นานจนลืมไปเลย ที่พูดกันว่าพระองค์บำเพ็ญบารมี4อสงไขยกำไรแสนกัป เพราะไปนับตั้งแต่ต้น ตั้งแต่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นสุเมธดาบส แล้วก็ได้รับพยากรณ์จากพระทีปังกรพุทธเจ้าว่า จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภัทรกัป แต่ถ้านับตั้งแต่พระองค์ทรงตั้งปณิธานแน่วแน่ ที่จะบำเพ็ญบารมีเป็นพระพุทธเจ้าก็กินเวลาถึง7อสงไขย ครั้นพอเปล่งวาจาออกมาว่า เราจะบำเพ็ญบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า ก็กินเวลานานถึง9อสงไขย รวมเป็น16อสงไขย ครั้นถึงสมัยพระทีปังกรพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์อุบัติขึ้นเป็นพราหมณ์ชื่อสุเมธ ต่อมาก็ออกบวชเป็นดาบส แล้วก็บำเพ็ญฌานจนบรรลุฌานสมาบัติ พระทีปังกรพุทธเจ้าเสด็จมา สุเมธดาบส ร่วมถางทางกับมหาชน ยังถางไม่ทันเสร็จ พระทีปังกรพุทธเจ้าก็เสด็จถึง สุเมธดาบสจึงทอดกายลงให้พระองค์ทรงเหยียบย่างไปบนร่างของตน พระทีปังกรพุทธเจ้าทรงพยากรณ์และตรัสกับสุเมธดาบสว่า เธอจะเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน นับแต่ได้รับพยากรณ์พระโพธิสัตว์ต้องบำเพ็ญบารมีอีก4อสงไขยกำไรแสนกัป จึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านพระครูเล่าเรื่องบำเพ็ญเพียรของพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงพ่อวัดดอนเมืองช่วยขยายความว่า พระทีปังกรทรงเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ แห่งสารมันทกัป ซึ่งในกัปนี้พระพุทธเจ้ามาอุบัติสี่พระองค์ คือพระตัณหังกร พระเมธังกร พระสรณังกร และพระทีปังกร ส่วนพระโคตมะก็ทรงเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สี่เช่นกัน แต่เป็นพระองค์ที่สี่แห่งภัทรกัป ท่านพระครูทราบไหมว่า ในภัทรกัปที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติห้าพระองค์ ครับผมทราบ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในภัทรกัปคือพระกกุสันทะ พระโกนาคม พระกัสสปะ พระโคตมะ และพระเมตยะ สามพระองค์แรกเป็นพระพุทธเจ้าในอดีต พระองค์ที่สี่เป็นพระพุทธเจ้าในปัจจุบัน พระองค์ที่ห้าเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ประมาณ4 ทุ่ม พนักงานรถไฟจะมาช่วยกันปูที่นอน ผู้โดยสารต้องไปนั่งรวมกันที่ม้านั่ง ซึ่งยังไม่ได้ถูกปรับให้เป็นเตียงนอน ครั้นปูที่นอนเสร็จ ผู้โดยสารก็ไม่มีสิทธิ์นั่งอีกต่อไป เพราะเตียงนอนมี3 ชั้น ช่องว่างระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองไม่สูงพอที่จะให้ผู้โดยสารนั่งได้ ส่วนเตียงชั้น3หากนั่ง ศีรษะก็จะติดหลังคารถ ดังนั้น คนที่ยังไม่ง่วง จึงใช้วิธีนอนคุยกันแทนนั่งคุย ประเดี๋ยวหนึ่งเสียงเอะอะก็ดังขึ้น พระมัคคุเทศก์เป็นรูปเดียวในคณะที่ฟังภาษาฮินดีออก จึงทำหน้าที่รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้โดยสารวรรณพราหมณ์กับวรรณศูทรกำลังถกเถียงกัน เรื่องที่นอน คนวรรณพราหมณ์อ้างว่า รถนอนเป็นของวรรณพราหมณ์เท่านั้น คนวรรณศูทร ไม่มีสิทธิ์ขึ้น ส่วนคนวรรณศูทร ก็เถียงว่าเขาซื้อตั๋วมาอย่างถูกต้อง แล้วก็ขอให้คนวรรณพราหมณ์แสดงตั๋ว คนวรรณพราหมณ์ไม่ยอม อ้างแต่ว่า รถนอนเป็นที่สำหรับคนวรรณพราหมณ์เท่านั้น พวกพราหมณ์เขารังเกียจคนวรรณะต่ำ ญาติโยมฟังดูสิ เขาเสียงดังเชียว ทั้งข่มทั้งขู่ แล้วคนวรรณศูทรก็ยืนยันเสียงอ่อยว่า ตัวเขามีตั๋ว คนแต่งชุดผ้าป่านสีขาวเป็นพราหมณ์ใช่ไหมครับ เพราะแกเสียงดังเชียวโยมเสงถาม ถูกแล้วโยม และดูคนวรรณะศูทรสิหน้าจ้อยเลย อาตมาเดาว่าตาพราหมณ์แกไม่ได้ซื้อตั๋วแน่นอน แต่อาศัยใจกล้าหน้าด้านมาข่มคนวรรณะต่ำ อาตมาเคยพบเรื่องแบบนี้เกือบทุกครั้งที่โดยสารรถไฟ แล้วเขาจะต่อยกันไหมครับ ผมกลัวว่าพวกเราอาจจะถูกลูกหลง ข้าบดีสูงวัยถามเพื่อความปลอดภัยของชีวิต ไม่ต่อยหรอกโยม เพราะกฎหมายเมืองแขกแรงมาก ถ้าทะเลาะกันเฉยๆไม่เป็นไร แต่ถ้าถึงขั้นลงไม้ลงมือจนเลือดตกยางออก จะต้องติดคุกทั้งสองฝ่าย อยู่นอกคุกลำบากจะแย่อยู่แล้ว ขืนอยู่ในคุกก็เท่ากับตกนรกทั้งเป็น อาตมาเคยถามพวกเด็กหนุ่มที่เคยติดคุก พวกเขาบอกว่านรกดีๆนี่แหละพันเต เขาจะเรียกพวกนักบวชในศาสนาพุทธว่าพันเต ส่วนนักบวชในศาสนาพราหมณ์เขาก็จะเรียกว่าสาธุ อาตมาก็ถามเขาว่า นรกเป็นอย่างไร อาตมาไม่เคยไป เขาก็ตอบว่า อยู่อัดกันแน่นยังกับปลากระป๋อง อาหารการกินก็ไม่เพียงพอกับจำนวนนักโทษ มุ้งก็ไม่มี ต้องนอนให้เหลือบยุงกัดกินเลือด ที่ทรมานทรกรรมมากกว่านั้นก็คือ ต้องถ่ายอุจจาระปัสสาวะกันในห้องขัง ทนดมกลิ่นเน่าเหม็น ทั้งตัวเองและของผู้ร่วมชะตากรรม อาตมาฟังแล้วยังตั้งปณิธานไว้เลยว่า จะไม่ขอมีเรื่องกับคนอินเดีย จนถึงขั้นต้องถูกขังคุกอย่างเด็ดขาด อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า เวลามีโรคระบาดก็ตายกันยกคุกเลย เพราะฉะนั้นเขาจึงกลัวติดคุกมาก ตำรวจรถไฟได้รับรายงานจากพนักงาน จึงเดินมาระงับเหตุ เขาขอดูตั๋วจากผู้โดยสารวรรณพราหมณ์ บุรุษในชุดสีขาวไม่ยอมให้ดู แต่บอกกับตำรวจด้วยเหตุผลเดียวกับที่บอกกับผู้โดยสารวรรณสูตรว่า รถนอนเป็นของวรรณพราหมณ์ คนวรรณสูตรรีบแสดงตั๋วแก่ตำรวจ เขาเกรงว่าตำรวจจะเข้าข้างคนวรรณพราหมณ์ด้วยกัน ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น เขาก็จะขอให้พนักงานรถไฟ ที่เป็นคนวรรณะเดียวกันกับเขามาเป็นผู้ตัดสิน พนักงานรถไฟสองคนปูที่นอนเสร็จ ก็มายืนเป็นกำลังใจให้คนวรรณะเดียวกันกับตน ตำรวจคิดว่าควรทำตามหน้าที่ดีกว่าเข้าข้างคนวรรณะเดียวกัน จึงบอกบุรุษชุดขาวด้วยถ้อยคำที่นิ่มนวลและเกรงใจว่า การโดยสารรถไฟใช้ตั๋วเป็นเกณฑ์ตัดสิน ไม่ได้ใช้วรรณะมาตัดสิน และได้ขอให้เขากลับไปยังชั้น3เมื่อรถไฟจอดสถานีต่อไป คนพราหมณ์รับคำอย่างเย่อหยิ่ง และบอกว่าตนจะลงไปขึ้นตู้ชั้น3ซึ่งอีกประมาณ1 ชั่วโมง รถไฟจึงจะจอดสถานีต่อไป ขณะนี้รถกำลังวิ่งอยู่ จึงขอนอนพักผ่อน ว่าแล้วก็เอนกายลงนอน ตำรวจรถไฟพูดกับคนวรรณะศูทรว่า ขอให้ยืนไปอย่างนี้ก่อน เมื่อคนวรรณะพราหมณ์ย้ายไปชั้น3แล้วจึงค่อยนอน สงสารคนวรรณะศูทรจังเลยนะครับท่าน ทำไมเขาถึงไม่โต้แย้ง ตำรวจตัดสินแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย น้องชายโยมเสงพูดขึ้นหลังจากฟังพระมกุเทศภาค อาตมาอยากจะถามเขาเหมือนกัน แต่กลัวตาพราหมณ์แกจะว่าเอาได้ว่า มายุ่งเรื่องของคนอื่น อาตมาเป็นชาวต่างประเทศ เกิดมีเรื่องมีราวขึ้นจะเสียเปรียบเขา พวกแขกเขาแบ่งชั้นวรรณะกันก็จริง แต่ถ้ามีเรื่องมีราวกับชาวต่างชาติ เขาก็จะเข้าข้างกัน โดยวางเรื่องวรรณะไว้ก่อน อาตมาเคยเห็นมากับตาเลยนะ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ถ้าโยมอยากฟัง อาตมาจะเล่าให้ฟัง ท่านพูดแบบสงวนท่าที แต่พองาม ผมอยากฟังครับ โยมเสงกับน้องชายพูดขึ้นพร้อมกันราวกับนัด หลวงพ่ออยากฟังหรือเปล่าครับ พระเจริญถามพระครูเจริญ สมภารวัดป่ามะม่วงตอบว่า ถึงไม่ฟัง ผมก็คงต้องได้ยิน ท่านเล่าไปเถอะครับ พระมัคคุเทศก์จึงเล่าเหตุการณ์ที่ท่านประสบมาด้วยตนเองว่า คือเมื่อเดือนที่แล้ว ผมนั่งรถไฟจากคยาไปเดลฮี มีชาวฝรั่งเศสสองสามีภรรยาขึ้นไปด้วย หลวงพี่รู้ได้อย่างไรครับว่าเขาเป็นชาวฝรั่งเศส คือผมอยากทราบว่าเรามีข้อสังเกตอะไรที่แยกแยะได้ว่า ฝรั่งคนนี้เป็นอเมริกัน เยอรมัน อังกฤษ หรือฝรั่งเศส น้องชายโยมเสงอยากรู้ ที่อาตมารู้เพราะคุยกับเขา คือนั่งตรงข้ามกัน ก็เลยคุยกัน หลวงพี่พูดภาษาฝรั่งเศสได้ด้วยเหรอครับ พูดไม่ได้หรอก แต่พูดภาษาอังกฤษได้ เลยคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษ คนฝรั่งเศสเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะ อาตมาก็พูดไม่เก่ง ถ้าพูดกับคนอังกฤษจะรู้สึกประหม่า กลัวเขาจะนึกดูถูกว่าเราพูดผิดไวยากรณ์ แต่พอพูดภาษาอังกฤษกับชาวฝรั่งเศส ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องไวยากรณ์ เลยพอคุยกันรู้เรื่อง คุยกันได้สักประเดี๋ยวก็มีแขกคนหนึ่ง มันเดินซุ่มซ่ามมาเหยียบเท้าเขา แล้วก็ไม่ขอโทษ เลยเกิดทะเลาะกัน คนฝรั่งเศสใจร้อนมาก ชกหน้าตาแขกคนนั้นไปเปรี้ยงหนึ่ง เท่านั้นแหละ พวกแขกไม่รู้มาจากไหนกัน พากันรุมกระทืบเจ้าฝรั่งเศสตายคาตีนเลย อาตมาขอโทษที่ใช้คำว่า ตีน มันเห็นภาพพจน์มากกว่าใช้คำว่าเท้า ถ้าพูดว่าตายคาเท้า มันเห็นภาพไม่ค่อยชัด สรุปว่า ตาฝรั่งเศสคนนั้นถูกรุมกระทืบ ตายต่อหน้าภรรยา และต่อหน้าอาตมา พอตำรวจรถไฟมา ก็ไม่รู้ว่าจะจับมือใครดม ถ้าพูดให้ตรงกว่านั้น ก็ต้องไม่รู้ว่าจะจับเท้าใครดม เพราะพอกระทืบเสร็จก็แยกย้ายกันไป เรื่องก็ลงเอยที่ว่าจับคนร้ายไม่ได้ เขาก็ถามอาตมาว่า พันเตจำหน้าคนร้ายได้ไหม อาตมาก็ตอบว่าจำไม่ได้ ทางรัฐบาลก็เลยจ่ายค่าทำศพให้ภรรยาคนตาย เป็นเงิน 5,000 รูปี ซึ่งเท่ากับ 7,500 บาท ชีวิตมีค่าแค่นั้นเอง และภรรยาเขาว่าอย่างไรครับ แกก็เอาแต่ร้องไห้ อาตมาก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร นั่งตัวแข็งเลย แล้วเขาไม่เข้าไปช่วยสามีเหรอครับ ไม่ช่วยหรอก เขาก็นั่งตัวแข็งทื่อเหมือนกับอาตมา ใครๆก็รักตัวเองมากที่สุด อย่างไรก็ต้องเอาชีวิตตัวเองไว้ก่อน ถ้าโยมเป็นภรรยาคิดว่าจะช่วยสามีไหมล่ะ ท่านถามคนฟัง ไม่ช่วยหรอกครับ ผมก็รักตัวเองมากที่สุดเช่นกัน น้องชายโยมเสงตอบเสียงดังฟังชัด